สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้อาจารย์ต้อยเพิ่นกะโทรมาย้ำเด้อค่ะท่านผู้ชมโทรมาย้ำเมื่อวานเพิ่นก็โทรมาค่ะอ่าน้ำเชียก็เลยสิไปถามอีกค่ะท่านผู้ชมเพิ่นก็โทรหาน้ำเชียเรื่อยไล่หาเรื่อยค่ะเพิ่นว่าเอาน้ำเชียเอาไปเอาคักไปค่ะท่านผู้ชมค่ะเอาคลิปนี้น้ำเชียก็จะไปปล่อยวันหวยออกเด้อค่ะพอดีได้คุยกับอาจารย์ก็เลยอยากให้ เอฟ ซี ได้ฟังอีกค่ะไปรับชมรับฟังอาจารย์กันเลยเด้อค่ะเพิ่นสิมีเปลี่ยนบ่ค่ะท่านผู้ชมหรือว่าจะเพิ่มบ่ค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ค่ะอาจารย์พากันไปแล้วบ่ค่ะ
ไปแล้วส่งตัวแทนไปแล้ว อาจารย์อาจารย์บ่ไป
โอ้ค่ะ
ไปธุระด่วน
แต่ว่าอาจารย์เอ่อคุยได้เนาะค่ะอาจารย์
คุยได้คุยได้ว่างว่างว่าง
ค่ะ
ยามแลงว่าง
ยังมือแรงว่างกินข้าวไปค่ะอาจารย์
กำลังกำลังลูกหลานมาเต็ม
โอ้มื้อนี้ย้ำทบทวนก่อนหวยออกหนึ่งวันเนาะอาจารย์
แมนแมนแมน
ยังเป็นตัวเดิมหรือว่ามีเพิ่มหรือว่าเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมอาจารย์เสียงมันเป็นค่อยๆค่ะ
คอยอยู่บ่
โอเคค่ะเพิ่มขึ้นแล้วค่ะ
อ่าเหมือนเดิมร้อยเปอร์เซ็นต์หวยไม่มีเปลี่ยน
ไม่มีเพิ่ม
ไม่มีเพิ่มไม่มีเปลี่ยน
สี่คู่มหัศจรรย์เหมือนเดิม
สี่คู่มหัศจรรย์เหมือนเดิม
ค่ะ
สิ่งที่ไม่ได้เห็นก็จะได้เห็นเด้อนำเชียร์ เอฟ ซี
<laughs> สาธุอาจารย์
<laughs> ยังไงก็มา
สาธุ
สายวิ่งไม่ต้องห่วงห้าบนมาแน่นอน
อาจารย์เป็นจังไดอาจารย์ก็อย่าถิ่มน้ำเชียกับ เอฟ ซี นะค่ะ
บ่ถิ่มบ่ถิ่มคิดฮอดอยู่คิดฮอด
ค่ะ
เอฟ ซี อยู่อย่าหวั่นไหวเด้ออย่าลังเลเด้อ
อัน เอฟ ซี ฝากถามมาว่าช่องเดียวที่ให้สัมภาษณ์ช่องนี้คือให้ช่องเดียวจังสี่บ่อาจารย์หรือว่ามีอีกช่องอยู่บ่
ช่องเดียวช่องเดียวน้ำเชี่ยช่องเดียวเท่านั้นนะ
อื มค่ะ
อย่าไปแอบอ้างแปลกปลอมเด้อ
ค่ะ
อ่าก็จังจังมีน้ำเชี่ยนี่ล่ะสัมผัสช่องเดียว
ค่ะ
อ่าก็ก็บอกสิ่งมหัศจรรย์ไปนี่ล่ะจังใดมันก็
ค่ะ
มันก็เข้าอยู่แล้วล่ะ
อาจารย์ย้ำให้ เอฟซี
ครับ
อีกก็นะคะอาจารย์สี่คู่เฮา
แต่ว่าให้เน้นเน้นก็คือเลขอาจารย์บอกว่าหนึ่งห้าห้าหนึ่งสี่ห้าสี่นี่เน้นบน
อืมค่ะ
อ่าก็เล่นล่างไว้แน่
ค่ะ
จังนักนักล่างกับสี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ค่ะ
ศูนย์มาบ่ผิดหวังดอกล่างอ่ะ
ค่ะ
ศูนย์มาถึงว่านี้นะอาจารย์วิเคราะห์แล้วนะน้ำเชี่ย
ค่ะ
ด้วยด้วยประสบการณ์
ค่ะ
สามบ่มีทั้งบนทั้งล่าง
อืม
อาจารย์การรับประกันเลยสามไม่มีในระบบ
สามไม่มีในระบบสามจะโอ้ยมีแต่ห้า
มีแต่ห้าเท่านั้น
ค่ะเราก็
เพราะว่าเพราะว่าในระบบมันมีแต่ห้ามันบ่มีสามเลยทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ โอ้สามบ่มีทั้งบนทั้งล่างเด้อค่ะท่านผู้ชม
แม่นให้ให้ F ให้ เอฟ ซี แบบเอ่อถ้าสิซื้อติดสามก็ให้คำนวณนิดนึงนี่กล้าเว้าเลยกล้าเว้าเลยเด้อน้ำเชี่ยเด้
<laughs> เพิ่นเพิ่นบ่แม่นเว้าตั้งแต่อั่นอยู่ในนี่เด้อค่ะท่านผู้ชมนอกไมค์กับน้ำเสียสุดยอดกว่านี้อีก
แม่นกล้าเว้ากล้าเว้าเลยกล้ารับประกันเลย
ค่ะ ค่ะ
ก็มื้อนี้ก็คุยกันหลายคน
ค่ะ
มีแต่ระดับเซียนๆเลยแบบบิ๊กๆเลยที่นำหวยนำกันนี่ล่ะ
อืมค่ะ
ก็ฮู้ว่าหวยเจ้าของนี่ก็ก็มั่นใจบ่ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มซะ
อืมค่ะเพิ่นเคยได้เนาะค่ะท่านผู้ชม
แม่น ของมันเคยได้ก็เลยกล้าเว้าแบบนี้จักสิว่าจังใดเด้อ
อืม
เอฟ ซี
แม่นอยู่ดอกค่ะ
ก็มันเคยได้แบบนี้ก็เลยได้เว้าจังซี่เนาะ
กะกะน้ำเชียเฮ็ดคลิปมาน้ำเชียก็เชื่ออยู่อาจารย์ว่าผู้ที่เพิ่นเคยได้นั่นเพิ่นกล้าเว้าเพิ่นกล้าเอ่อการันตีจั่งซี้ค่ะ
ครับก็กล้าเว้าจังซี่ก็ก็ก็สิ่งที่ว่าอาจารย์เคยได้เนาะน้ำเชี่ยก็เลยเว้า
อืม แม่นแต่งวดแรกมาก็เต็มๆเลยเนาะอาจารย์เนาะ
โอ้งวดแรกมันสัญจรเด้มามามาลองวิชากันคักแท้เนาะ
บัดนี้น้ำเชียฟังอาจารย์เนาะจนขนคิงลุกผมไม่กลัวสัญจร
ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัว
คิดอยู่ในใจอยู่โอ้ยอาจารย์เอ้ยอันน้ำเชี่ยย้านรถทัวร์เด้
อ่ะคือมักแท้เนาะน้ำเชี่ย
รถทัวร์บ่
เว้าเรื่อง
ค่ะ
บ่คือเว้าเรื่องมักสี่สิบล่างนี่คือมักคักมักแน่แท้เด้นี่
สี่สิบเนาะอาจารย์น้ำเชี่ยก็มักอยู่ดิมันมัน
มักแฮงเลย
มันเป็นเป็นอายุน้ำเชี่ยก็สิเอาน้ำเชี่ยเอาเหรอเด้อาจารย์
เอาแน่ลอตเตอรี่ติดไว้แน่
ค่ะเพราะว่าอายุน้ำเชี่ยมันสิออกทุกปีก็พศเกิดเด้อาจารย์
คืออยู่เด้เพราะว่าอาจารย์คิดมากคิดมากไอ้เลขตัวนี้
ค่ะ สี่สิบค่ะท่านผู้ชมเลขคิดมักแห้ง
สี่สิบล่างนี่
เลขอาจารย์ต้อยเพิ่นคิดมักแห้งคิดเพิ่นคิดมักสี่สิบแห้งค่ะท่านผู้ชม
มักมักสี่สิบล่าง
ค่ะมักสิจังได๋ก็บนล่างไว้ก่อนเด้อค่ะท่านผู้ชมบนล่างไว้ก่อนค่ะเอาอาจารย์มื้ออื่นนี่คันได้เฮนี่
แม่น โทรมาโลดโทรมาโลด
โทรมาโลด <laughs> อาจารย์นี่เราจะมาก่อนหมู่ค่ะ
หลังหลังหวยออกโทรมาโลดเฮแน่นอน
เฮ้แน่นอนเนาะอาจารย์
น้ำเชีย แม่นแต่บ่มีบ่มีติดสามเด้
ค่ะ ค่ะ
ทางล่างทางบนบ่มี
เพิ่นว่าบ่มีสามค่ะท่านผู้ชม
บ่มีบ่มี เอฟ ซี ซื้อซื้อก็ก็ก็ระวังแน่ถ้าซื้อติดสาม
ค่ะ
อืมแต่ว่าบ่มีดอก
เพิ่นว่าเพิ่นไปเช็กมาดีแล้วสามมันบ่มีบนกับล่างค่ะ
แม่น
เอาก็สิรบกวนอาจารย์ส่ำนี้นะคะอาจารย์
ครับครับ
ค่ะ ขอบพระคุณอาจารย์หลายๆ สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีครับสวัสดี
เอาค่ะท่านผู้ชม โทรไปย้ำเพิ่นว่าโทรมาเด้อโทรมาเด้อค่ะ
ครับ
ค่ะน้ำเชี่ยก็ได้โทรไปถามอาจารย์เนาะโอ้แน่นอนค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม ยังเป็นตัวเดิมค่ะ ตัวเดิมไม่เปลี่ยนแปลงค่ะท่านผู้ชม ตัวเดิมไม่เปลี่ยนแปลง มักกะจัดเด้อค่ะท่านผู้ชมบ่มักกับซ่อมเบิ่งก่อนอีกก็ได้ค่ะ อันนี้เพิ่นแตกให้เนาะว่าหัดเพิ่นก็แตกแม่นอยู่เด้บนเนาะ
ครับ ครับ วิ่งบทสามมาหัน
อุ้ยเกือบสามตัวเนาะ
ครับ สองสามเก้า
สอง <laughs> นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม อาจารย์ต้อยค่ะ เพิ่นให้วิ่งหาค่ะ นี่ล่ะค่ะ
บนรางได้เลยครับพี่น้อง
เนาะ
ครับ ถึงว่าเพิ่นอ่าบอกว่าล่างตัวนี้อย่างสี่พี่น้องพี่ก็กันบนไว้นํครับผมบนตัวนี้ล่างก็กันไว้นํ
อืม ค่ะ
ครับ
อย่าเลือกเอาเด้อค่ะท่านผู้ชม ถ้าเสียมันเสียใจเพิ่น
ครับ
ค่ะ อย่าเลือกเอา เราเพิ่นก็เว้าอยู่ในคลิปอยู่แล้วว่าบนล่าง บนล่างสี่คู่ อันนี้แค่ว่าเพิ่นก็เว้าอยู่ว่า พวกผมเอามาแตกเอา
ครับ
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม ตัวเดิมค่ะท่านผู้ชม ตัวเดิมสี่คู่มหัศจรรย์ค่ะท่านผู้ชม สี่คู่มหัศจรรย์ เอาแต่ว่าอาจารย์เพิ่นก็ว่าสามมันบ่มีดีน้ำเชี่ยบนลางเลยค่ะ ค่ะ แต่ว่าถ้าน้ำเชี่ยเป็นอาจารย์น้ำเชี่ยก็กล้าเว้าคือเพิ่นเนาะค่ะว่า ผมมั่นใจมั่นใจแนวเฮาเคยได้เนาะค่ะท่านผู้ชมแนวเพิ่นได้มาหลายงวดแล้วค่ะ ถึงว่าเพิ่นสิหลุด เพิ่นก็ยังสู้อีกค่ะ เพราะว่า ปีนี้มันยังบ่หลุดเพิ่นก็ได้เต็มๆเนาะค่ะ เพิ่นก็ได้เต็มๆเฮาก็เกาะติดเพิ่นไปก่อนเนาะค่ะ มันมีแค่สี่คู่หนึ่งค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็พรุ่งนี้น้ำเชี่ยก็สิลงให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นคลิปแม่ปริศนากับแม่ออย แล้วก็สายของน้ำเชียค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ